รายการอาจารย์หม่า Worldwide รายการสนทนาแบบเรียลลิตี้โดยทีมงานของอาจารย์หม่า เพื่อเปิดโลกทัศน์ให้ผู้ชมได้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ผู้โชคดีที่ติดตามชมรายการอย่างสม่ำเสมอ และคอมเมนต์เข้ามาอย่างสร้างสรรค์ จึงได้รับรางวัลอัญมณีจากอาจารย์หม่า ช่วงวันวานที่ชัดเจนยังสนุกต่อค่ะ เป็นเรื่องกุมารเทพต่อไหมคะ
กุมารเทพกุมารเทพ
ค่ะ
วันนี้จะเอากุมารเทพ
อือฮึ
ค่ะก็ทีตอนนี้ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆก็มีลูกมีแต่ก็ไม่ไม่มีใครมาเล่าอะยกเว้นท่านอาจารย์เพราะท่านอาจารย์ท่านสัมผัสพลังอะไรได้มากกว่าเรา
ค่ะ อ่าฮะ
ก็มีอยู่มีอยู่วันหนึ่งทีนี้ถึงคราวตัวเองละถึงคราวตัวเองละอ่าถึงคราวตัวเองแล้วค่ะเลี้ยงเข้ามานานก็เนี่ยก็อยู่อย่างเงี้ยถึงถึงถึงบอกย้ำตั้งแต่แรกว่าขนมนานๆที
หม่อมแม่ละอ่า อืมอ่า
น้ำแดงนมประจำ
นม อ่าฮะอ่า
อ่า ที่ตอนนี้มีอยู่มีอยู่วันหนึ่งเอ้เราก็ไปไปเดินซื้อของนะคะมันจะมีศูนย์อาหารตามห้างนะคะมันก็มีอาหารคาวอาหารหวานอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
คือถ้าพูดถึงว่าตัวเองนิสัยตัวเองเนี่ยจะไม่ชอบทานอาหารหวานหรือว่าขนมหวานน่ะคือทานได้แต่ว่ามันไม่ถึงกับว่าชอบชอบแบบจัดอะไรเงี้ยเห็นปุ๊บต้องซื้อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม อ่าฮะ นานๆที
นานๆทีแล้วก็คือธรรมดาทั่วไปก็จะไม่ค่อยกินของหวานทีนี้วันนั้นเดินไปนะคะเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้อยากอยากจะกินของหวานขึ้นมา
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้
ตัวเนี่ยรู้สึกเลยว่าอยากจะกินของหวานแล้วเน้นด้วยนะว่าตะโก้
ค่ะ อือฮึอือฮึ โอ้
มือว่าเหมือนกับสมองสั่งว่าเอ้ยทำไมอยากจะอยากจะกินตะโก้ขึ้นมาใช่ไหม
อ่าฮะ ค่ะ
ไอ้เราก็ไม่ได้สงสัยอะไรเอ้ยทำไมถึงอยากจะกินตะโก้เออหรือว่าไม่ได้กินนานแล้ว
อือฮึ อืมค่ะ
ใช่ไหม ก็โอเคเดินไปเดินเดินไปที่
ร้านขนมหวานนี่
ร้านขนมหวานนั่นแหละค่ะเคยเห็นใช่ไหมเขาจะใส่กล่องใสๆอ่ะ
ค่ะ มันก็จะเป็นชุดๆ ใส่เป็นถ้วย
อ่าถูกถูกใส่ใส่ถ้วยเป็นอ่าถูก
มีไส้นู้นเอ่อรสนู้นรสนี้ไส้นู้นไส้นู้น
อ่า ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีขนมหลายอย่างพูดถึงตะโก้เขาจะมีขาวๆเป็นขาวแล้วก็เป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวใช่ไหมเป็นกล่องเป็นกล่องนะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะใช่ อ่า ใช่ค่ะ
เราก็ไปหาตะโก้มีค่าที่อย่างนี้
อ่า
แล้วก็หยิบเลือกเอาเองคือเวลาเราเลือกเราต้องเลือกอย่างอย่างสวยอย่างดีจริงไหมเวลาเราซื้อของโอเคเราก็ซื้อของมาคืออยากกินตะโก้ยังเอ๊ะทั้งสงสัยทำหรือเราไม่ได้กินนานแล้วนะอะไรมาคิดคิดเอาเองคิดเอาเองเอ๊ะอยากจะกินตะโก้ก็ซื้อมาโอเคซื้อตะโก้มาก็ซื้อมาก็ตอนตอนนั่งรถกลับนะคะ
อืมถูกค่ะ อืม
ก็โอเคว่าเออทำไมอยากกินตะโก้ก็ถามถามตัวเองไง
อ่า
ทำไมถึงอยากกินตะโก้นะแปลกจริงแฮะวันนี้อะไรเงี้ยพอกลับกลับไปถึงบ้านนะก็คิดเอาว่าเออเราเรามีขนมเราก็ต้องแบ่งให้กุมารบ้างใช่ไหม
ค่ะ อ่า ลูกลูก
ใช่ไหมลูกลูกใช่ไหมก็แบ่งให้กุมารบ้างเชื่อไหมหยิบกล่องตะโก้มาเนี่ยตะโก้หายไปอันหนึ่ง ตะโก้หาย
แอบกินของแม่ไปแล้ว
เลยเลยบอกว่าเลยเลยก็ คือคือมันประหลาดใจใช่มากกว่าน่ะมันมันมันรู้สึกประหลาดใจว่าหนึ่งเราอยากกินขึ้นมามากอย่างประมาณนี้แล้วสองพอเปิดขึ้นมาจะเฮ้ยเวลาเราเรียกเราก็ต้องเห็นมันมันเรียงเป็นแถวอ่ะ
อืมอืมอืม ค่ะ มันโบ ใช่
มันโบมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะหยิบขึ้นมาจริงไหม
อืม ค่ะเราก็ต้องเลือกที่เต็มเต็ม
ใช่
อืม
เฮ้ย เปิดมา เฮ้ยงงอยู่เอ๊ะทำไมทำไมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเอ๊ะก็สงสัย
อืม
สงสัยแต่ก็แบ่งส่วนส่วนที่เหลือไปให้เขาอะนะแล้วเราก็ก็แบ่งมากินอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
แต่ความอยากก็ไม่ได้มากเหมือนเหมือนกับสมัยที่จะเดินเข้าไปซื้ออะตรงนั้นตอนนั้นอยากเยอะ
อ่ะ ได้กินไปแล้วเรียบร้อยสิอันหนึ่ง
เสร็จเสร็จพอพอวันนั้นก็เจอท่านอาจารย์เราเราก็
อืม
คือก็เราเราก็ไม่ได้คิดว่าอะไรเป็นอะไรแต่เราก็คิดว่ามันต้องน่าจะเกี่ยวกับกุมารแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะเรื่องนี้มันต้องเกี่ยวกับกุมารแล้วล่ะ
ค่ะ อ่าเราต้องรู้อยู่กับใจแล้วแหละว่ามันมันมีอะไรแปลกๆตรงนี้แหละค่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่าทีนี้ก็กลับมาเจอท่านอาจารย์รุ่งขึ้นอีกวันหรือวันสองวันอะไรก็มีโอกาสคุยก็เล่าให้ฟัง
อ่าฮะ ค่ะ
อาจารย์เป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยเชื่อไหมอาจารย์เปิดมาแล้วมันแหว่งไปอันนึงอ่ะ ประหลาดมากเลยแปลกจริงๆเลยบอกนี่อาจารย์ท่านบอกว่าอะไรรู้ไหมไม่แปลก ไม่แปลกเลยไม่เป็นเรื่องประหลาดเลย
อืม อืม
เป็นเรื่องปกติ
อ
ท่านบอกอืย่างนี้เลยค่ะเราก็อ๋อค่ะอ๋อค่ะอ๋อค่ะนี่ประสบการณ์จากการเลี้ยงกุมาร
ม ค่ะ เขาอยากกินมากไง
กุมารเทพเขาอยากกินเพราะแม่
รอแม่เอามาให้ไม่ไหวแล้วเพราะว่ายังไงแม่ก็พาไปเที่ยวไหนต่อไหนด้วยอยู่แล้วอะ
ไม่เลยเอาไม่กิน นม นมน้ำแดงทุกวัน
เบื่อแม่
ประจำนั่นน่ะสิ
เบื่อ
นั่นน่ะสิเขาคงจะอย่างนั้นคิดว่านะ
อืม
เนี่ยนะก็เป็นประสบการณ์ที่เคยเจอกับตัวเองนะคะ
แล้วก็เห็นปุ๊บเอาเลยไง
ไม่รู้ล่ะไม่เห็นเราไม่เห็นไงแต่กลับมาถึงมันแหว่งไงเออเนี่ยก็เล่าให้ฟังค่ะ
ไม่เขาเออเออ อืมค่ะ ช่วงวิชาการจ๊ะจ๋ายังใจจดใจจ่อรอต่อกับคุณสมบัติของ มหายาชื่อเต็มว่า
มหายา กาย ปุติ โปะมิงของเซพยาจี
ค่ะหรือชื่อสั้นๆว่ามหายาห้าสิบหกประการ
ห้าสิบหก ประการ
เป็นคุณสมบัติ ข้อต่อไปนี้ก็คือเป็น
ภาคต่อ
อ่ะภาคต่อเป็น หนูต้องเรียกว่าอะไรยันอางลูกที่สี่สิบเอ็ด
ยันอางลูกที่สี่สิบหนึ่ง
ค่ะ
ก็ ยันอางลูกที่สี่สิบหนึ่ง ข้าวของเงินทองเพิ่มพูนทวี เพิ่มมาก
อืม
มากมาก
มาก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 
มากมาก
อืม
อันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายความเยอะ
ใช่ค่ะ
นะ
อืม
ข้อที่สี่สิบสองมีตบะจิตแก่กล้า เกิดความอย่างรู้
นี่ อืม
เรียกรู้ใจภาวะจิตของมนุษย์และเทวดา
ค่ะ
หมายความว่าเมื่อคุณ ถือศีลปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีปิยวาจา
อืม
และคุณสวดมนต์นี้บ่อยๆเนี่ย ก็เหมือนกับว่าคุณสามารถสื่อสารอ่านใจคนออก
อ๋อค่ะ นั่น
สื่อสารกับเทวดานางฟ้าได้ประมาณนี้นะฮะ
อืม ค่ะ ชัดเจนอืม
ยันอางลูกที่สี่สิบสามนะครับ ก็คือไม่มีศัตรู ศัตรูจะกลับมาเป็นมิตร
นั่นแหละ
และให้คุณให้ลาภแก่เรา
อ๋อคือที่ผ่านมาเนี่ยเออเห็นแล้วก็พอใจไม่ทำร้ายไม่อะไรอะไรอันนี้เพิ่มว่าให้คุณให้ราบ
เข้ามาเลยเข้ามาหา
ค่ะ
เข้ามาหาแล้วก็เป็นมิตรกับเราจากการจากที่ไม่เคยคุยกันไม่อยากเห็นหน้ากันอะไรเงี้ยก็ก็ก็มาช่วยเหลือ
อ่าอ่าอ่า กลับเป็นมิตรและอุปถัมภ์ขึ้นมา
อุปถัมภ์ด้วยช่วยเหลือกัน
ค่ะ
ยันอางลูกที่สี่สิบสี่นะฮะ
อือฮึ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เกิดความสุข
อืม
กายสบายใจ
อันนี้สำคัญเราก็ไม่อยากเจ็บป่วยกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
ยานอางลูกที่สี่สิบห้ามีอำนาจเป็นที่ยำเกรงกับศัตรู ผู้อาฆาตอันนี้
อืม
มีคำว่าผู้อาฆาตด้วย
สำคัญนะเพราะบางที
หมายความว่าศัตรูมีหลายประเภท
ใช่ค่ะ
ที่แบบว่าอาฆาตข้ามภพข้ามชาติก็มี
อันนี้น่ากลัว
อ่านะฮะแล้วก็ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกนะสาปแช่งอะไรพวกเนี้ยถ้าคุณสาปแช่ง
อะไร อ๋ออ๋ออ๋อไม่ให้เราไปผุดไปเกิดอะไรอย่างเงี้ยคือแค้นหนักมาก
อ่าประมาณอย่างเงี้ย คือคืออาฆาตอย่างเหมือนในในละครที่แบบว่าข้ามภพข้ามชาติมา
โอเค เออเออ ตามมา
ชาติที่แล้วเป็นอย่างนี้ชาตินี้ตามมาอีกอะไรเงี้ยนะฮะก็คือถ้าคุณสวดมนต์ยาครูห้าสิบประการแล้วเนี่ย
โอเค ค่ะ
จะเกิดผลในเรื่องนี้ขึ้นกับตัวคุณ
อืม
นะฮะว่า จะเรื่องพวกนี้จะไม่เกิดละเพราะถือว่าเราสร้างสมบารมีแล้วเหมือนกับว่าเราก็ เรียกว่าอะไรอโหสิกรรมให้ให้อภัยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ บรรเทาเบาบางลงไป
ข้อนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าศัตรูผู้อาฆาตเราเนี่ยเขาไม่อโหสิกรรมหรือไม่ไม่เลิกยังตามจองล้างจองผลาญเนี่ยเราก็ลำบากในการทำฮวงจุ้ยเหมือนกันหรือจะพลิกชะตาชีวิตเหมือนกันถูกต้องไหมคะ
แต่อันนี้เขาเรียกบรรเทาไง
อ๋อค่ะ
อย่างที่ในนี้บอกว่า
อ่าอ่าอ่า
ยันอางลูกที่สี่ห้าเนี่ยมีอำนาจเป็นที่ยำเกรงกับศัตรูผู้อาฆาตก็หมายความว่าเขาก็
ค่ะ อ๋อ
เบาบางลงเขาอาจจะไม่
อือฮึ
action อะไรประมาณนี้มันก็จะเบาบางลงไป
ค่ะ
นะอันนี้ก็เราก็จะอยู่รอดปลอดภัยได้มากขึ้น
อืม
นะฮะยันอางลูกที่สี่สิบหกนะฮะก็คือชนะภูตผีปีศาจพรายเปรตยักษ์มารทุกประเภท
โอ้ อันนี้ลง
ก็หมายความว่าสิ่งที่เร้นลับต่างๆทุกที่ทุกเวลาเนี่ยเวลาคุณจะไป
อือฮึ
ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะไม่มีโอกาสได้พบเจอสิ่งพวกนี้เพราะพวกนี้เขามีความยำเกรงเราแล้วเขาเขาจะไม่เข้ากล้าเข้ามาใกล้เรา
อืม ค่ะ อือฮึ
นะฮะ ยันอางลูกที่สี่สิบเจ็ด ชนะอามิตรข้าศึกศัตรูทุกเมื่อ
อือฮึ
ก็หมายความว่า ทั้งศัตรูที่มองเห็นศัตรูที่มองไม่เห็นนะฮะหรือแม้แต่ออกรบออกสงครามเนี่ย ก็คือว่ามีชัยตลอด
อืม
นะมีชัยตลอด
ค่ะ
ยันอางลูกที่สี่สิบแปดศัตรูข้าศึกทั้งปวงเมื่อเห็นเราแล้วก็พากันแพ้พ่ายหลบหนีหมดเลย
อืม
หมายความว่า
คือนอกจากจะยำเกรงจะอะไรละข้อนี้นี่คือ
คือคือเขาเรียกว่าพอรู้ว่าจะมามาหาเราหรือจะมาสู้กับเราเนี่ยก็ไม่กล้าละ
อ่า อ่าหายวับ
แค่ได้ยินชื่อก็เกรงกลัวแล้วเออแบบ
หนี อืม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 
หนีหายเลยไม่ไม่กล้ามารบด้วยไม่กล้ามาสู้ต่อกรด้วยอันเนี้ย
ค่ะ อืมอืม
เราก็ ประหยัดพลังงาน ประหยัดพลังงานในการไปสู้รบแล้วก็ไม่ต้องไปสร้างศัตรูเพียงแต่ว่าเรา
ใช่ใช่ อืม
สร้างสมบารมีตัวเราให้มากขึ้นนะรักษาศีลให้มากขึ้น
อืม ค่ะ อ่าฮะ
นะฮะ
ค่ะ
ยันอางลูกที่สี่เก้าผู้ใหญ่เจ้านายทั้งปวงรักใคร่เอ็นดูเรามาก
อืม
นี่ฮะอย่างที่บอกว่าเมื่อเรามีความนอบน้อม อ่อนน้อมถ่อมตนนะฮะแล้วก็รู้จัก
อืม
มีความสัมมา
คารวะ
คารวะต่อผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ
นะฮะรวมทั้งไม่ว่าจะเป็นผู้คนทั่วไป เทพเทวดานางฟ้าครูบาอาจารย์เนี่ย
อืม
สิ่งนี้ก็จะเสริมบารมีให้เราเนี่ยเป็นที่รักใคร่
ค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วนะ
อืม
นะถ้าเรา เป็นผู้ที่อ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย นะฮะมันก็ต้องเป็นที่รักใคร่ของบุคคลทั่วไป ไม่จำเป็นต้องต้องเป็นเจ้านาย
อืมผู้ใหญ่เอา
หรือหรือผู้ใหญ่อะไรก็ได้
อ่า
ผมว่าคนทั่วสารทิศอะทั้งสามโลกอะก็อยากจะมา คุยกับเราอะอยากมาเป็นเพื่อนเราแล้วก็รักใคร่เอ็นดูเรามันเป็นเรื่องปกติอันนี้เราก็
ค่ะ อือฮึ
ให้เห็นว่าในยาครูเนี่ย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญคือสอนให้เราเป็นผู้ที่มี
ค่ะ
ความสัมมาคารวะ
อือฮึค่ะ
นะฮะ ยานอางลูกที่ห้าสิบ
อ่า
ร่างกายเราบังเกิดมีรัศมีผุดผ่องดูมีสง่าราศีแก่ผู้พบเห็น
อืม
ถ้าเรามันใช้ศัพท์วัยรุ่นก็คือมีพลังออร่า
มี ออร่า
ใช่มีเปล่งปลั่ง
อืม ค่ะค่ะ
นะฮะคือ ตัวเราเองอาจจะมองไม่เห็นน่ะ
อ่ะ
แต่บุคคลภายนอก เขามองมองมาที่ตัวเรา
อืมอืม
เขาจะบอกว่าคุณตาโตคุณตาโตดูมีสง่าราศีผิวพรรณดีอะไรเงี้ยนึกออกไหมมันมัน
เออเออค่ะค่ะ
ไม่ใช่ตัวเราเห็นแต่บุคคลอื่นเห็นเราเป็นเช่นนั้นนะฮะ
อืมอืม อืม ค่ะอ่ะ
ยันอางลูกที่ห้าสิบหนึ่ง
ต่อต่อตอนหน้า
เอาต่อตอนหน้า
ต่อตอนหน้าดึงเชงไว้นิดนึง
อ๋อตอนนี้ อ๋อ
เอออย่าอย่าเพิ่งปล่อยหมดอย่าเพิ่งปล่อย
อย่าเพิ่งปล่อยหมด เดี๋ยวแบบจะมีความดีใจมีความ
<laughs> อยากให้ติดตามอยากให้ติดตาม
มีความ อยากอยากสวดยาครูแบบเขาให้สวดกันสามจบเจ็ดจบขอสวดร้อยแปดจบ
อันนี้นี่แหละนี่แหละ
เช้าเย็นจริงๆบทสวดยาครูทั้งหมดนะฮะ ท่านอาจารย์ได้กล่าวไว้ว่านอกจากเช้าเย็นแล้วในระหว่างวันเนี่ย ถ้าคุณแบบระหว่างทำงานแล้วคุณสามารถสวดไปด้วยได้
อืม
ก็ดีนะ เท่ากับว่ามี มนตราของยาครูเนี่ยคอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่แล้วก็คุณสมบัติที่เราได้ได้บอกกันมาเนี่ย
อืม ค่ะ
จนถึงตอนนี้มันเท่าไหร่นะ
ห้าสิบละเหลืออีกหก
ห้าสิบข้อละ อ่าเลขหกเนี่ย คุณคิดดูสิว่ามันครอบคลุมเหมือนเป็นเกราะป้องกัน ภัยอันตรายทั้งปวงนะฮะจาก
อืม
มนุษย์ คนสัตว์ร้าย นะฮะภูตผีปีศาจยักษ์มารเปรตอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันมันก็ช่วยป้องกันคุณได้เพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
เมื่อคุณมียาครูแล้วก็ต้องหมั่นสวดมนต์ บางท่านพอทราบคุณสมบัติขอฉันมียาครูแต่พกติดตัวแต่ไม่เคยสวด
เออไม่ได้
มัน
ไม่บังเกิดผล
คือมันจะถามว่าได้ไหมก็ได้อยู่นะ
อืม
แต่ก็เหมือนกับคุณซื้อรถมาคุณเติมน้ำมันเสร็จแล้วคุณไม่ไม่เคยเอารถไปวิ่งอ่ะ มันมันก็ไม่เกิดผลไง
ใช่
คุณก็ไม่ระยะทางไม่ได้ไปถึงไหนได้ก็เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ก็เมื่อมียาครูมาติดตัวแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือคุณต้องสวดมนต์เป็นประจำคุณอย่าละเลยอันนี้ก็ จะช่วยให้คุณมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน
สาธุค่ะ
ขอบคุณครับ ให้ทุกท่านโชคดีครับ
ช่วงเบ็ดเตล็ดเตเต เอ่อเราก็เตะเตร่ไป
บ้าน
บ้านบ้านหนึ่งที่เห็น
มันก็มีแค่นี้แหละเราอาทิตย์หนึ่งก็อยู่บ้านลูกคนอื่นไม่ใช่บ้านเราเลย
เออบ้านเรา
แล้วก็ไปบ้านลูกศิษย์นะลูกศิษย์
เป็นบ้านลูกศิษย์ที่เราอ่าท่านอาจารย์ไปตรวจทีนี้เนี่ย
นะเออบางบ้านเราก็ไม่ได้ไลฟ์แต่ว่าเราก็จะมีบันทึกรูปบางอย่างที่น่าสนใจมาฝากนะอย่างบ้านนี้ก็มีการเออเขาเรียกว่า
อืม ทางเข้าบ้านทางเข้าประตูบ้าน
อืม ทีนี้เราเคยเห็นหลายหลายบ้านแล้วนะแต่ว่าวันนี้ก็เอามาเตือนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ชอบปลา ชอบความร่มรื่นอ่านี่แหละเขาก็เลยทำบ่อเลี้ยงปลาอยู่หน้าบ้าน
รักน้ำ อืม
แล้วก็ทำเป็นสะพานข้ามมาเพื่อเข้าบ้าน
อ่ะ
เนี่ยตามรูปที่เห็นเลย
เออ มันดู
นะ
ดูดีนะถ้าเราไม่เรียนฮวงจุ้ยอะเอาจริง
ใช่เราชอบโอ้โหสวย
อืม
บางบ้านแบบโอ้โหปลาคาร์ฟตัวเบ้อเริ่มเลยอะ
ใช
จำได้ไหมแบบเป็นบ่อลึกใหญ่สวยงาม
่ อืม เราเคยเจอบางบ้านที่กิจการใหญ่โตเลยนะป่าแล้วเราต้องข้ามเหมือนกับสะพาน
อืม
ที่มัน คลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะแล้วก็เดินชมนกชมไม้เป็นระยะหนึ่งแล้วก็ถึงค่อยไปถึง
อืมอืม อืม
หน้าประตูบ้าน
อืมนั่นแหละเจอจริงๆเราเจอทุกรูปแบบแล้ว
แต่
แต่ผลเหมือนกันหมดเลยนะครับ
เออผลเหมือนกันใช่
การที่ข้ามสะพานมาเนี่ยแล้วก็ถึงบ้านเนี่ยเป็นอัปมงคลอย่างยิ่งนะครับมันจะมีสองรูปแบบที่มันเป็นอัปมงคลคือถ้ามันเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เนี่ยแล้วมันเป็นสะพานขนาดใหญ่เนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ตัวสะพานเองเวลาทางลงมันจะมีพลังพิฆาต เขาไม่ให้เราไปตั้งบ้านรับสะพาน
อืม
เพราะว่าพลังที่มันมาจากสะพานมันจะเป็นไหลลงไหลเร็วมากระแทกคล้ายๆกับทางสามแพร่ง
ค่ะ
ก็จะเป็นพิฆาตทำให้เสียหายวุ่นวายเกิดเรื่องวุ่นวายไม่รู้จบ
อืม
ส่วนถ้ามันเล็กลงมาหน่อยเป็นบ้านอย่างเนี้ย
ค่ะ
การที่เรามีสะพานข้ามไปแล้วมันมีน้ำอยู่อย่างเนี้ยพลังเนี่ยมันจะถูก ไหลลงต่ำเออน้ำมันก็จะมีคุณสมบัติในการจับพลังสองบริเวณนั้นจะมีความชื้นเพราะฉะนั้นพอพลังที่มันเป็นหยางมันผ่านความชื้นแบบเนี้ยมันจะหดตัวกลายเป็นหยินแล้วมันก็จะหนักตกลงไปในน้ำเพราะฉะนั้นพลังมันก็จะไม่สามารถจะเข้าไปในบ้านคุณได้เลย
ตกลงน้ำ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ตายกันตั้งแต่สะพานแล้วยังไม่ต้องพูดถึงในบ้านเลยเพราะบ้านนี้ก็จะเป็นบ้านที่อยู่แบบไม่มีพลังเลยขาดพลังนะครับงั้นคนในบ้านก็ต้องใช้ดวงตัวเองล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
บ้านก็จะมีหน้าที่ฉุดเฉยๆไม่ได้ส่งเสริมให้ดีขึ้นแต่ประการใด
ค่ะ
นะทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ป๋าบอกและแนะนำเสมอมาน้ำเนี่ยนะไม่รู้ไม่มีดีกว่า
อืม
เมื่อวานเราก็เห็นอีกหลังหนึ่งที่ป๋ากับตาโตไลฟ์ให้ให้ดูไปแล้วนะ
ค่ะ
เออก็มีเรื่องน้ำเสือน้ำหลังน้ำตกหลังบ้านอีก
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยแบบเนี้ยคือ เอาเป็นว่าไม่รู้นะ อยากพยายามมีดีที่สุด
อืมมันมันยากคือบางคนเนี่ยบอกว่าโอ้ยชีวิตมันก็จะแห้งแล้งสิก็ในเมื่อมีบ้านอยู่เออชีวิตเวลากลับบ้านมันจะได้มีความสุขจะไปหาน้ำที่ไหนที่มันเป็นมงคลได้หรือจะไม่ตั้งเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไปเที่ยวออกไปเที่ยวออกอยากอยากได้น้ำไปบ้านภูเขาได้ไหม
เนาะ ตาโตก็บอกว่าเอ้ยถ้างั้นก็มีน้ำที่สวยนะแล้วคุณจะรู้เลยว่าโอเค
เออ
เอาน้ำแบบนี้ดีกว่าแล้วคุณก็อยู่บ้านที่มันถูกต้อง
ใช
ดีก่ว่าไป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 รับพลังอ่ะ
ได้ใช่หรือบ้านคุณต้องใหญ่มาก
ถูก
สองคือคุณต้องรู้ตำแหน่งรู้ทิศในบ้านก่อนมันค่อยทำเพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้เนี่ยเราก็ไม่ต้องมีอยากได้เหมือนตาโตบอกนะชอบน้ำก็ไปไปนู่น
อืม อืม ก็เราก็ไปบ้านภูเขาประจำ
เออไปท้องมังกรนะไปยืน
ที่บ้านเราก็มาอาศัย
ไปยืนรับน้ำตรงค่ายกล
พักผ่อนไปเออเนี่ยตรงนี้
อืมดักตะข่ายดักซับเนี่ยแล้วอาจารย์สอนวันเสาร์จำได้ไหม เวลาไปนั่งแล้วไม่ใช่นั่งเฉยๆเอามืออัง มาแล้วพลังอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อาจารย์ให้สร้างภาพนะ
อืม
อ่าให้มองเห็นความมั่งคั่งเนี่ยมันมาโอ้ยเงินทองไหลมาหาเราเรามีเงินมีทองหรือถ้าอยากจะโชคดีถูกหงถูกหวยก็อธิษฐานตั้งใจไปเลยว่าอยากได้อะไร
ค่ะ อืม
แล้วความเชื่อเนี่ยเราต้องเกิดจากความเชื่อมั่นและความอยากได้เหมือนเด็กๆเล่นขายของ
ค่ะ
นะว่าคิดว่ามันเป็นตังจริงๆ
อืม
คิดว่ามันมีปลาจริงๆคิดว่าจับได้จริงๆอย่างนี้มันถึงจะทำให้เกิดความขลังและก็เกิด
อืม
ความที่มันจะเกิดขึ้นเป็นจริงได้ง่าย
ค่ะ
นะอันนี้คือสำหรับการที่รับพลังส่วนถ้าไม่มีเวลาไปรับพลังป๋าแนะนำเลยเอาง่ายๆมึงไปอยู่นั่นเลยเอาส่วนหนึ่งของเราไปฝังฝากไว้ที่นู่นเนี่ยอย่างเช่นแซกีเอออย่างเนี้ยอย่างที่ป๋าทำตาโตทำเนี่ยก็พยายามเรารู้ว่ามันต้องเจออะไรบ้างเราก็มีโอกาสที่
เออเอาง่ายๆเลย ใช่ อืม เสื้อผ้า อืม
ไม่ไม่มีโอกาสที่จะมีบ้านที่ถูกต้องในกรุงเทพหลังใหญ่ๆหนึ่งไร่สองไร่ไม่มีทาง
อืม ค่ะ
เราก็เลยต้องเอาตัวเองไปฝากแปะไว้กับอาจารย์ริมน้ำท้องมังกรเพื่อ
คือเป็นตัวเองจริงๆนะเพราะว่าทั้งผมเราเล็บเรา
เมื่อเล็บเราใช่อันนั้นเป็นตัวแทนมันก็จะพลังนั้นมันก็จะสื่อถึงเรา
ค่ะ
จริงๆนะป๋าบอกมันมันมันมากกว่านั้นอีกนะถ้าเราเข้าใจนะนอกจากมันถึงเราแล้วมันยังถึงขั้นกว่าเราอีกงั้นพ่อแม่เราเนี่ยก็มี ดี เอ็น เอ เหมือนเรา
เออใช่
นึกออกไหม
ต้องใช้คำว่ามันเป็นไปตาม ดี เอ็น เอ
เออเราทำอย่างนี้พ่อแม่เราก็จะได้สุขภาพที่แข็งแรงไปด้วยถ้าเรานึกถึงเราอธิษฐานถึงนะหรือลูกเราอย่างนี้ถ้าเป็นสายเดียวกับเราอย่างนี้พี่น้องเราจริงๆบางคนก็ยังได้ผลประโยชน์เลยพี่พี่ทำน้องทำสามีภรรยาไม่ได้เพราะมันเป็นคนละตระกูล
ค่ะ สามีภรรยา อ่ะเคลียร์นิดนึงเคลียร์นิดนึง
สามีกับภรรยามันเป็นคนละคนกันมันมาจากคนละบ้านนึกออกไหม
ค่ะ
ดี เอ็น เอ ไม่เหมือนกันเออเพราะฉะนั้นมันไม่ถึงกันแต่ถ้าลูกเนี่ยได้เพราะลูกอะมันมันดีเนี่ยคือขอให้มันมีส่วนที่เหมือนกับเราคล้ายกับเราเนี่ยมันก็จะมันก็จะถ่ายทอดไปให้คนคนนั้นถ้าเรานึกถึงแต่อย่างภรรยาอย่างเนี้ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
เข้าใจอ่า อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าเออมันก็มีประหลาดนะถ้าเรานึกถึงใครจริงๆแล้วเราเกิดจากความห่วงใยเขาจริงๆนะ
มันถึง
คนนั้น มันคนนั้นเขาก็จะได้รับด้วย
ใช่อ่า
อย่างเช่นหมา
เออเหรอ
เอ้ย
หมาของเรา
หมาของเรา
มันใกล้ชิด
จำได้ไหมหมาหมาบ้านหนึ่งที่เราไปตรวจที่มันไม่สบาย
อาจารย์
ป๋าไม่ได้เตะมันเลยนะไอ้พวกนี้ก็มาใส่ร้ายว่าป๋าเตะมันป๋าแค่ยกขาเนี่ยมันมันก็เอ็นนะเออมันก็เอ็นสำออยมาเอ็นล้มอย่างเงี้ย
เอง เออเออเออ เออโอ
จนเจ้าของก็ต้องรีบมาโอ๊ยป๋าใจร้าย <laughs> นี่ป๋าไม่ได้ทำอะไรมัน
เออเออเออทีนี้
เออ เขาทำแซกี
เจ้าของเจ้าของไปทำแซกี
เออแล้วเขาก็เป็นห่วงมัน
ปรากฏว่า อืม
เขาเอามันไปหาหมอ หมอบอกเฮ้ยทำไมมันแข็งแรงขึ้นผิดหูผิดตา
นั่น อืม
เออผมว่าเดี๋ยวนี้มันคึกคักเดินได้ตรง
<laughs>
อันนี้เราไม่รู้แต่ว่ามันคง
เขามาเล่าให้ฟัง
เออเขาเล่าให้ฟังมันคงเกิดจากความห่วงใยที่เขาห่วงใยกันนั่นแหละอย่างที่บอกนะเพราะฉะนั้นพลังเนี่ยมันก็อยู่ที่เราเราเราจะแบ่งปันให้ใครเนี่ยเราลึกถึงใครเราเป็นห่วงใครอย่างนี้ก็ได้
อืม ค่ะ
เราทำเองอย่างป๋าทำลูกได้พ่อแม่ได้ก็มีความสุข